ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวเจอกันอีกคลิปครับผมชาว YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook ครับผม ทางเพจ Facebook ยุ้ยรถไถเมืองช้างนะครับผม พอๆกันที่เก่านะครับพี่น้องนะครับผม นี่ครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ HITACHI ครับผม บัก บูมอาร์มยาวครับผม นี่ครับ ตอนนี้กำลังไล่ดินขึ้นมาครับ คือตอนนี้ครับผม ตอนนี้นะครับ ฟังครับมันยื่นออกไปแห้งนะครับ รถไมคโครก็ที่ดึงฟังขึ้นมาขึ้นนะครับเพื่อให้มันได้ระดับที่เขา นี่ครับหลักแดงๆนะครับนี่ หลักแดงๆอยู่แถวนี้นะครับนี่ครับอาจจะเห็นนะครับ นี่ครับหลักแดงๆนะครับผม ก็ที่ดึง เอาไมโครดึงขึ้นมาครับ เอาไมโครไล่ๆดึงขึ้นมาครับนี่ครับเขตครับผม เขตก็จะยื่นออกประมาณนี้ครับผมนี่ หลักแดนนะครับสีแดงๆนี่นะครับ ตอนนี้ก็แมคโครก็จะเป็น ตัวดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาใส่ฟังนะครับ ดึงเอาดินขึ้นมาใส่ฟังเพื่อให้มันได้ขนาดตามแบบแผนนะครับผม เป็นคลิปแรกครับที่ได้ถ่ายเจ้าบูมยาวครับนี่ครับคลิปแรกเลยนะครับพี่น้อง เป็นคลิปแรกนะครับที่ได้ถ่าย210 LC ครับ HITACHI 210 LC ครับ SASIS ครับผม210 LC ครับ โอ้ปีนล้อนำครับ น่าจะตกแล้วครับ เอาแล้ว ปีนล้อนำครับ รถน้ำครับ ดินอุดมครับ ดินอุดมส่งเข้าประกวดครับ ยาวแห้งพี่น้อง เป็นครั้งแรกครับผม เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายครับเจ้าบูมอาร์มยาวครับผม สุดจัดมากครับ ยาวดีพี่น้อง ยาวคักยาวเนี่ยนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายนะครับเนี่ยครับ คนขับจอดเป๊กเราอยู่นะครับยืมมอไซค์ไปซื้อเรา อาจจะย้อนแสงในเด้อนะครับผม เพราะว่าบ่มีมุมให้ถ่ายแล้วนะครับผม อาจจะย้อนแสงแน่จังหน่อยนะครับเพราะว่าบ่มีมุมให้ถ่ายแล้วนะครับเหลือมุมเดียวครับ ถ้าอยากได้มุมที่ไม่ย้อนแสงคงต้องไปถ่ายในน้ำแล้วครับ บ่มีมุมเหลือแล้วครับพี่น้อง เอามุมนี้แหละครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม หรือว่าคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม ที่นี่ก็เป็นเขตเทศบาลตำบลยะบึกนะครับผมระหว่าง บ้านโคกเพชรแล้วก็บ้านโนนจานครับผม นี่ครับ เนื้อที่ 1,400 ครับผมระยะนะครับผม 1,400 ครับผม ก็ประมาณกิโลหนึ่งครับอีก400 เมตรครับผมโดยประมาณครับผมประมาณนี้นะครับผมจากที่ได้สอบถาม กับหัวหน้าสร้างเพิ่นนะครับ สอบถาม กับหัวหน้าสั่งเพิ่นนะครับ แสงกับสีย้อนแน่จะหน่อยนะครับ ฟูโซ่ ประมาณนี้นะครับ บุ้งกีไม่ค่อยใหญ่ครับบุ้งกีเล็กครับ คันนี้มาคันแรกครับผม คันนี้มาก่อนเพื่อนครับคันแรกครับคันนี้มาคันแรกเลยครับ มาก่อนใครเขาเลยครับคันนี้มาคันแรกครับ HITACHI ZAXIS ครับ210 LC ครับ ยืดได้ยาวมาก ยืดได้ยาวแห้งพี่น้อง ยืดได้ยาวมากยืดได้ยาวมาก อาทิย้อนเสียงเนี่ยจังหน่อยนะครับพี่น้อง ว่าบ่มี มุมให้ยืนถ่ายแล้วครับผม ไม่มีมุมให้ยืนถ่ายแล้วครับ สินอุดม8ครับ นี่เบอร์8ครับ เข้าใจว่าน่าจะทำเป็นทางไปก่อนครับ ได้ทำเป็นทางไปก่อน มาอีกหนึ่งแล้วครับ สินอุดม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมเริ่มมีเสียงเพลงเข้ามานะเพราะว่า บ้านโนนจานเพิ่งมีงานบุญนะครับผมเดี๋ยวจะ ติดนู่นนี่นั่นนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผมเดี๋ยวเสียงเพลงมันเริ่มแทรกเข้ามาแล้วนะครับผมเริ่ม บ้านเขาเจ้ามีรถแห่นะครับผมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับผม คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมทางช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างนะครับหรือว่าทางเพจนะครับผมยุ้ยรถไถเมืองช้างคือกันนะครับผมฝากไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับคลิปนี้พ่อสำนีนะครับผมสบายดีครับสวัสดีครับ